ตอนแรกผมไม่อยากทำเลย ไม่คิดว่าจะทำจริงๆ
ไม่อยากมาโรงเรียนเลยวันนี้
ก็แบบห้องเรามันจะทำได้จริงๆเหรอแล้วเราจะทำจริงๆเหรอแบบ จริงๆเหรอ
เพราะว่ามันเกิดจากความร่วมมือของทุกคนนะคะเพราะว่ากว่าจะทำแต่ละอย่างได้มันยากมาก
คือทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่ามันเหนื่อย มันร้อน มันเมื่อย แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน
คือเหมือนว่าทุกคนคิดว่าแบบให้งานมันเสร็จแล้วไม่ได้คิดแค่ของตัวเอง
ว่างานนี้จะไม่เสร็จเลย ถ้าสมมติแบบต่างคนต่างทำงานของตัวเองอะพอเสร็จงานของตัวเองแล้วพอไปช่วยของคนอื่นอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันทำให้งานเสร็จครับ แล้วก็ทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันหมดไหนๆทำแล้วก็เต็มที่อะครับ
เราได้สามัคคีกันได้แบบทำงานเต็มที่แล้วคือเราเหมือนแบบเราเข้าใจแบบเพื่อนในหลายแง่มุมมากขึ้นปกติอ่ะคือแบบมันไม่ได้มีงานใหญ่อะไรมันก็จะแบบเละเทะกันมากเลยแต่พอเวลาพอทำงานใหญ่ครั้งหนึ่งแล้วแบบทุกคนก็ตั้งใจ ต่อให้แบบหลายคนก็บ่นนะทำไปบ่นไปแต่ก็ยังทำรู้สึกภูมิใจค่ะ
ยอมรับเลยว่าตอนแรกอะไม่อยากมาโรงเรียนเลยวันนี้ ก็พอมาถึงโรงเรียนก็มันก็ดี เพราะว่าเพิ่งรู้ว่ามีคนให้ความสนใจกับจุลกฐินมากกว่าที่คิดครูกนกก็บอกว่าเออรุ่นเนี้ยโชคดีมาก ที่แบบได้จัดอันนี้เพราะงานเนี้ยแบบมีแต่คนอยากเข้าร่วม
การร่วมขบวนแห่กฐินเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่ามันจะทำแต่มันก็ได้ทำใน การแห่ครั้งนี้ก็คือเป็นแบบอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดี
ตอนแรกผมไม่อยากทำเลย ไม่คิดว่าจะทำจริงๆ แต่ว่าพอผมทำแล้ว ผมมองว่าแบบถ้าเราทำอะไรจริงๆ มันก็มีสิ่งดีๆในนั้นอะ
ตอนเริ่มงานก็คือแบบเหมือนคิดไม่ออกเลยไม่มีภาพในหัวเลยว่ามันจะออกเป็นยังไงอะไรแบบนั้นก็คือตอนที่กำลังจะเริ่มแบบตั้งขบวนนะคะรู้สึกมันมี power บางอย่างที่แบบเฮ้ยแบบห้องเราจากลิงกลายเป็นคนได้ งงมากแบบเฮ้ยทุกคนกลายเป็นคนแล้วอะไรแบบนี้หนูดีใจมากแล้วก็แบบตอนที่เริ่มแห่ขบวนอะแบบไม่รู้แต่แบบเหมือนเพลงมันแบบทำให้เรารู้สึกมี power ขึ้น
เออมันรู้สึกเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบทำให้ทุกคนได้เรียนรู้แบบ สิ่งใหม่ๆได้แบบทำสิ่งที่มันละเอียดอ่อน เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำงานร่วมกันทั้งห้องซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ ยากที่เราจะได้มาทำงานใหญ่ๆร่วมกัน